คนอันนี้เป็นโรงแรมที่เราพักเอ้ย รีสอร์ท VANIDA นะคะทุกคน VANIDA คิสพู นะคะ อันนี้เป็นแบบ พักแบบนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เด้อ ขึ้นสะพานแวบแวบ แวบแวบ รถเราจอดนั่นเพิ่นบอกว่าจอดห้องพักเลยว่าซั่นว่า นี่ตรงที่เราพักผ่อน โอ้ยมีแฮง พูนหมองเขาเล่นน้ำแล้วพูนพูน คือข้างหน้าแบบดีมาก นี่ไม่มีคนมากคือกัน ดีบรรยากาศดี แบบนี้สิก็ดีดีดีมากเลย อุ้ยอ่อนหมองจะสิดีเนาะนี่แหม คือดีอ่ะ คือดีแบบ มีข้างบนด้วย มีมีมีไต่ขึ้นข้างบนด้วย อือ เนี่ยดีแห้ง ไม่ของเราเป็นเป็นแบบมีมีมีหมวกไหม bye bye ไปเปลี่ยนสูทก่อนพี่น้อง